ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอว่าวจุฬานะฮะ วันนี้ชีวิตติดดินก็ พาเพื่อนๆมาสู่ อำเภอสูงเนินนะฮะจังหวัดนครราชสีมา พาเพื่อนๆมาดูอะไรก็ คงจะพอเดาได้นะฮะเห็นจากฉากหลังแล้วนะฮะ เห็นจากฉากหลังที่เห็นนะฮะ ผมก็พาท่านมาพบกับช่างจ่อยนะฮะ มือทำว่าวระดับต้นๆของจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็จะนำผลงานของช่างจ่อยเนี่ย ไปเล่นในตัวเมืองโคราชนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ เพื่อนๆสนใจก็ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรแล้วก็บอก Facebook ติดต่อนะฮะ ช่างจ่อยบริการส่งทางไปรษณีย์นะครับ นี่นะฮะ พาท่านดูผลงานของช่างจ่อยนะฮะ อันนี้ก็ติดว่าวสองห้องนะครับ เอาสองห้องนะฮะ ครับผม นี่นะฮะว่าวสองห้องหัวเป็นแฉกๆอย่างนี้นะฮะ ผมก็ เพิ่งเห็นเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาดูตรงอื่นต่อนะครับ นี่นะฮะ ผลงานมากมายนะฮะ นี่นะครับมีเขียนลวดลายด้วยนะครับ พบช่างจ่อยได้ที่งานว่าวนะฮะงานว่าว อำเภอสูงเนินครับ ทุกปีนะฮะ ก็ฟ้ารางวัล มา หลายปีติดๆกันครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อช่างจ่อยนะฮะ นี่นะครับ มีทั้งว่าวช่างจ่อยนะฮะ 0803524009 Facebook ก็นัทธนัชพรนะครับ Facebook นัทธนัชพรนะครับ ลองเอาผลงานของช่างจ่อยไป เล่นกันบ้างนะครับรับรองว่าไม่เป็นสองรองใครครับ อันนี้ก็จะทำการติดว่าว วงเรือนอีกตัวนะครับ เมื่อกี้ติดว่าวสองห้องไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวนั้นดูหน้าช่างจ่อยชัดๆนะฮะช่างจ่อยขอดูหน้าหน่อยฮะชมหน้าหน่อยครับนี่ครับโอเคครับ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ